โอ้ยตอนหาเสียงเข้าไหว้เช้าไหว้เย็นไหว้ปลกปลก
อ่า อ่า ตอนหาเสียงมืออยู่ข้างหน้านะแต่พอได้เป็นสสเป็นรัฐมนตรีอยู่ข้างหลัง
อ่ะตอน <laughs> เอาทำอะไรข้างหลัง
ไขว้หลัง
ไว้หลังนะ <laughs> นี่คุณผู้ชมสัปดาห์ที่ผ่านมานี่พื้นที่กรุงเทพนี่สนุกฮะสามสิบสามเขตแบบเยอะสุดอะใช่ไหมในทั่วประเทศเพราะฉะนั้นแต่ละพรรคการเมืองเขาก็หวังพื้นที่นี้แหละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
พลังประชารัฐเองเหนื่อยจริงๆเพราะว่าสสเก่ามีถึงสิบสองคนหายไปแล้วเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
สิบเอ็ด
โหเยอะมากอ่ะ
เหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะฮะส่วนพรรคอื่นๆก็หวังจะช่วงชิงติดตามความเคลื่อนไหวนี้พร้อมกับเคลื่อนไหวการเมืองอื่นๆนะฮะกับคุณเกมณีแก้วผลึกในเลือกตั้งหกหกครับ
อืม ค่ะ
ใครโกงกูชก
กลัวจังเลยเออ
ถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยผมจะสาปแช่ง
และคนละหมัดระหว่างนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กับพรรคภูมิใจไทยและดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะไม่จบลงง่ายๆนายชูวิทย์เดินเกมกัดพรรคภูมิใจไทยไม่ปล่อยแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์มีผลต่อคะแนนนิยมมิเช่นนั้นพรรคคงไม่ไฟเขียวให้ว่าที่ผู้สมัครสสแสดงแสงยานุภาพไล่ฟ้องเพื่อกำราบนายชูวิทย์จนครบ สี่ร้อย เขตเลือกตั้ง ขณะที่นายชูวิทย์ยังสู้ต่อฟ้องมาฟ้องกลับยื่นกกต.ยุบพรรคภูมิใจไทยปมเงินบริจาคไปเรียบร้อยแล้วแถมยังตามจองล้างจองผลาญไปทุกที่ล่าสุดมีการเปิดตัวสสกทมนายชูวิทย์ก็บุกป่วนขบวนหาเสียงเรื่องนี้ไม่รู้จะจบลงอย่างไรแต่ที่แน่ๆนี่คือบททดสอบของพรรคภูมิใจไทยในสนามเลือกตั้ง
ไม่มีปัญหาผมบอกแล้วไงพรรคภูมิใจไทยถ้าเปรียบก็เปรียบเป็นภูเขาทอง นะที่เหลือก็ไปคิดกันเอาเอง มันไม่มีเริ่มมันก็ไม่มีจบ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเส้นทางของพรรคภูมิใจไทยเลย
ไปบอกเนวินดีกว่า อย่าขี้ขลาดอย่ามัวแต่ใส่ชุดฟุตบอล ออกมาเลย ออกมาหลังไอ้หนูเลยเพราะไอ้หนูเนี่ยสมองมันกลวงไอ้หนูมานั่งดีเบตกับผม ตัวต่อตัว ผมท้ากล้าหรือเปล่า
ด้วยสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นพรรคภูมิใจไทยกำลังถูกไล่บี้ขณะที่พรรคพลังประชารัฐก็กระแสดรอปตกเป็นมวยรองทั้งคู่จึงแก้เกมการเมืองด้วยการเปิดคาบมื้ออาหารกลางวันป่ารอยต่อระหว่างนายอนุทินแกนนำพรรคกับบิ๊กป้อมปลุกกระแสขั้วใหม่ทางการเมือง และหากวิเคราะห์กันคร่าวๆก็จะพบว่าหากสองพรรคนี้รวมกันจริงน่าจะมีสสในมือราว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เสียงบวกกับสวสายบิ๊กป้อมขั้วใหม่ที่เกิดขึ้นนี้อาจแข็งแกร่งกำหนดทิศทางจัดตั้งรัฐบาลได้เลยทำให้ภาพที่ออกมาสะเทือนไปทุกพรรคการเมือง ส่วนสนามเลือกตั้งสัปดาห์นี้หลังกกต.แบ่งเขตชัดเจนทุกพรรคก็พร้อมใจกันเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกทมทั้ง สามสิบสาม เขตพรรคภูมิใจไทยเล่นใหญ่ปล่อยกระบวนคาราวานมอบธงให้ทุกคนไปปักลงกลางใจชาวกทม เพราะครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยหมายมั่นปั้นมือในพื้นที่นี้ไว้มาก นอกจากเจาะไข่แดงดึงสสพรรคอื่นมาแล้วยังมีมือดีอย่างนายเอกภพผู้ก่อตั้งสายไหมต้องรอดมาเสริมทัพแบบสดๆร้อนๆงานนี้แม้จะยากแต่เสี่ยหนูก็พร้อมเสี่ยงเพราะอย่างน้อยได้หนึ่งเก้าอี้ก็ถือว่าชนะแล้วสำหรับพรรคภูมิใจไทย ขณะที่แชมป์เก่าอย่างพรรคพลังประชารัฐก็ใช้ลานคนเมืองค่ะจัดเวทีแสงสีเสียงยิ่งใหญ่เพื่อเปิดตัวผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม เขตในกรุงเทพมหานครแต่ดูเหมือนว่าในพื้นที่นี้นะคะพรรคพลังประชารัฐจะตกที่นั่งลำบากค่ะเพราะนอกจากถูกดูดสสไปแล้วน้องรักบิ๊กตู่ที่คอยเรียกคะแนนชาวกรุงยังทิ้งพี่ใหญ่บิ๊กป้อมไปอีกรายค่ะ พื้นที่กทมของพรรคพลังประชารัฐในวันที่ไม่มีบิ๊กตู่ถือว่าเป็นโจทย์ยากแม้จะได้จ้ำสกลทีมาจัดทัพแต่ก็ไม่มีวี่แววที่จะรักษาแชมป์ไว้ได้เลยยิ่งไปกว่านั้นผู้สมัครเป็นหน้าใหม่แบบยกเซตมีเพียงนายศิริพงษ์รัศมีสสกทมหนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ทำให้ตอนนี้ดูอาการน่าเป็นห่วง ไม่ต่างอะไรจากพรรคประชาธิปัตย์เพราะคำว่าศูนย์พันมันยังตามหลอกหลอนกลายเป็นศึกศักดิ์ศรีต้องลบคำสบประมาทจากพรรคอื่นให้ได้แต่หากเช็คจากคะแนนเสียงสกล่าสุดก็ยังพอมีลุ้น ส่วนตัวเต็งที่ยังขึ้นท็อปวันของโพลตลอดยังคงเป็นพรรคเพื่อไทยและตามมาติดๆด้วยบิ๊กตู่อย่างไรก็ตามสนามกทมเป็นสนามที่หักประกาศเซียนตลอดยังต้องลุ้นกระแสใกล้เลือกตั้งอีกครั้ง รัฐกรกงเกตถ่ายภาพเกตมณีแก้วผลึกรายงาน
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง